เอ๊ะ ปกติ trailer นี่เขาให้ดูกันฟรีไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าราคานี้เนี่ยเป็นงาน fan meet หรือว่างาน fan con เนี่ยหลังละครจบนะก็สมเหตุสมผล แต่มาราคานี้ละครก็ยังไม่ได้ on air sansern นักข่าวมือถือ หลายคนเขาคิดกันไปก่อนว่าไอ้ราคาเนี้ยคือได้ดู EP 1 แล้วเดากันว่าบัตรเนี่ยคงไม่เกิน 1,500 บาทหรอก แต่พอเปิดมาเนี่ยช็อก งานนี้เป็นงานของแจมฟิล์ม เป็นการเปิดตัวซีรีส์ Law of Attraction โดยอีเวนต์ชื่อ The Case Opening Day แต่ไอสิ่งที่ทุกคนเขาบ่นเนี่ยมันคือเรื่องราคาบัตร เพราะว่าถูกสุดเนี่ย 2,500 บาท แล้วก็ 3,500 บาท แล้วแพงขึ้นไปสูงสุดคือ 5,000 บาท บางคนบอกยอมเสีย 5,000 บาท แต่สิทธิ์ก็ยังได้มาไม่ครบ โดย benefit จากงานนี้นะครับ ข้อ 1 ได้ดู Exclusive Trailer Trailer นะ ไม่ใช่ EP 1 ข้อ 2 sign poster หรือว่า fansign คุณจะได้มีเวลากับคุณแจมกับคุณฟิล์ม 30 วินาทีสำหรับคนที่จ่าย 5,000 บาทนะ ข้อที่ 3 ได้ Goodbye High Touch ที่ 4 คือสำหรับคนที่จ่าย 3,500 บาท แล้วก็ 2,500 บาท ได้โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของคุณแจมฟิล์ม ส่วนข้อที่ 5 ได้ของที่ระลึก บางคนคอมเมนต์ถ้าคิดจะขายสิ่งนี้กับ benefit สิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกคือ ปรับราคาให้สอดคล้อง ไม่ใช่ตั้งราคาเวอร์วังไปแข่งกับราคาคอนเสิร์ต ใด ๆ เลยคืออยากให้โฟกัสกับตัวซีรีส์มากกว่างานอีเวนต์แล้วส่วนการจัดกิจกรรมเนี่ยจัดแค่ EP แรกกับ EP สุดท้ายก็เพียงพอsansern นักข่าวมือถือ